ออกมารับลม ออกมารับลมช่วงบ่าย อุ้ยลมไหม ลมแห้งอีหลี มันแดดพี่น้อง แดดออกแล้วน้ำเลยเป็นสีฟ้าครามสวย แล้วบางคืนวันนี้จะเดินได้ไหม วันนี้เราสิพายางลงไปบ่ เอ้อบ่น่าเชื่อ มุมนั้นเป็นมุมที่เราว่ายน้ำประจำหน้าร้อน ชายหาดมันก็สิ ประมาณ สิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรพู้นแหม บัดพอหน้าหนาวน้ำมันคือขึ้นคักแท้พี่น้อง โอ้โห อู้ ลม We have a seat or we walk? บ่พาข้อยย่างดอก ปีนเขาพะนะ ฮะ
Yeah, you can get to that out there, but it's
โอเค
there,
น้ำมันหล่น มันมันอ่ะ อันนี้ขึ้นมาเพิ่นเลยว่า ไปลงบันไดข้างหน้า ฮะ
Saying that they can't walk.
อ๋อ <laughs> ว่าว่าแม่นสิพายางบ่ได้พายางดอกพี่น้อง ทุเขาพะนะ กลับบ้านแล้ว ปะปะปะ อันนี้หม้องหม้องน้ำจืด เวลาคนลงเล่นน้ำ หรือพายเรือหรือหยังซี้นะ ขึ้นมาเขาก็สิมาล้างตัวอยู่นี่ เป็นน้ำจืด ก๊อกน้ำจืด ริมชายหาดวาลิลาบีชในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย